ยังล่ะ
ขี่ม้า
เอา ขี่ม้าบ่
แมน
ขี่บักโคล่าบ่
แมนครับ
โอ้ยขี่บ่หูจักหมองอีกแล้วบักอันนี้ มันไปใส่ละเนาะ
จักแล้ว
เมียแน่นั่นอันร้อย หาบักจองยังเมียนนะ
หาหยังเนาะ
คนจ้างไปยังมาเหยียบเว้ย
เอานี่ละโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ไว้ยังชีพอ่ะ
เอา
ไอ้ลอย
เฮ้
เฮ็ดหยังพี่เดี๋ยวน่ะ
บักโคล่า ไปแม่มึงกวนคนเดียวบักอันนี้
ลบเอาแม่เบิ่งเห็น
ไปแม่
กบน้องกบกบ
บ่เห็นบ่ กบ
เออ
เฮ้ย ตัวใหญ่บ่พี่
ไม่ถามพ่อฮิโน่เด้
มาได้ดีเนาะมึงนี่เนาะสมเปลี่ยนได้พาได้ดีป่ะ
กบตกบ่ได้ดิ
กูกวนอยู่นี่อันคือบ่โดดมาหากูว่ะ บักร้อยยางมาน่ะ โดดเอฟเอฟเอฟบ่รอด
ในการปนแรง
โอ้ยคนหมานคักว่ะ
ให้น้องซะพี่
ไม่ ให้จังได๋เฮาเห็นไหม
บ่มีแนวกินแรงเลยนี่บ่มีแนวปันเมียกินดิ
ว่าเขาก็อยากกินคือกัน
เออ อันเว้ากันรถเด้อ
ไม่
ตัวเป็นคนเห็นนั่น เว้ากันรถเฮาบ่ยากดอกเฮาแต่ป่าอยู่นี่ก็
เอา
ยากอยู่นี่
เจ้าเป็นอ้ายแหม
เอาที่เป๋
เอาจังได
เขาสิเป็นผู้เปิดให้ตัวเป็นผู้คุบ
เอาซั่นบ่พี่
เออ
เออ
ได้สบาย
ตัวลงแล้วนั่นบอกเลยมึงสิเอาเอาให้มันบ่
ครับ
โอ้แต่ว่าก็เปิดออกกูว่ามึงคุมบ่ทันดอก
เว้ย
มันไวเด้ได้น่ะ
ระดับโอลิมปิกผู้นี้นี่
แต่มันจะว่าโดดมาโดดมานี่กูเอาเด้
เอาดีๆพี่อย่าให้หลุดไปพุ่นดิ
อ่ะ
เออยกดีๆดิ
หนึ่ง จับได้จับได้
เอามึงเอาเอามึงเอา
หนึ่ง สองสาม
เฮ้อ โอ้ย คุบขี่มาดิ
อ้าย ขี่ได้นี่
เออสิบ่แม่นอยู่บ่น้องขี่นั่นละ
เจ้าเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดแบบใด
ให้ข่อยคู่ผีนี่
เอาว่ากบดิน้องกบกบ เป็นได